สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์อยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งใจจะมา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินอาหารอินเดียกัน ไปครับ มึง คือเราแต่งตัวมาได้แบบไม่ street เลยอ่ะ คือเราแต่งตัวแบบไม่เข้าธีมเขาเลยอ่ะ แต่ละคนคือแบบ art มากอีควาย หน้าร้านมันจะเป็นสีฟ้าๆไว้ยมึง
A few moments later.
ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะ นี่แหละ นี่แหละ อุ้ยคนเยอะมาก ร้านนี้ร้านนี้ Mama Resturant นะครับผม อ่า ระหว่างที่รอก็ ก็ ก็มีขนมหวาน นี่ มีโยเกิร์ตปั่นน้ำปั่น มีขนม พี่เขาเอาเมนูมาให้แล้ว เราได้นั่งข้างนอกนะคะ ก็จะได้วิวแบบนี้เลย นี่ มาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง เขามีฟอร์มเรียงมาให้เราใช่ไหมว่าแบบหน้าแรกแป้งหน้าที่สองอะไรอย่างงี้ใช่ปะหรือว่าเขาไม่ได้เรียงวะ เฮ้ยราคาก็โอเคนะ รับได้ รับได้เนี่ยไม่แพง สิ่งที่เราได้มาคืออะไรคะ อันนี้อะไรวะมึง garlic naan
เออ
อันนี้
เป็น chicken butter
อ่า
Okay.
เออ
มันคล้ายๆมาซาล่าไหมมึง มันคือมาซาล่าไหมหรือว่ามันไม่เหมือนหรอ ไม่รู้ <laughs> เขาก็ไม่เคยกินกับข้าวเราอีกสองอย่างปะ
ซึ่งไม่รู้จะได้ครบหรือเปล่า
ซึ่งบางคนนั้นเขาลืมแหละ บางทำให้หนูก่อน มาแล้วปานิปุรีของเรา ก็คือในในอีกกลมๆลูกนี้มันก็จะมีพวกเครื่องเทศ ที่เขาผัดมาแล้วใช่ปะอ๋อมันฝรั่ง เดี๋ยวกูชิมก่อนนะ ไอเครื่องเทศน่าจะอันนี้ว่ะ อันนี้น่าจะออกหวานๆอันนี้เปรี้ยวกว่า เครื่องเทศหนักกว่า อันนี้หวานหวานอีดอกเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด มันกินยังไงอ่ะมึง
จริงมันต้องใช้มือนะคะ เพราะขี้เกียจล้างมือค่ะ ไม่มีที่ล้างมือแถวนี้เราก็ต้องใช้ช้อนไปก่อน
Okay.
นี่ไงมึงที่ล้างมือเนี่ย น้ำเต็มคลองเลย ชิมชิมชิมเอามันต้องกินอย่างนี้ใช่ไหมอีดอกกินทะลุกล้อง รสชาติยังไงบ้างคะเชฟ
นุ่มอ่ะ นุ่มๆถึงฟรี
อืม นุ่มๆครีมครีม ส่วนอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเมืองปาริปุนีใช่ไหม
ไป
ปารีปุนี ปะ
อ่า
ต้องเอาน้ำจิ้มใส่อย่างงี้ใช่ปะ พอยังวะ
แล้วแต่
แล้วอันเนี้ย คือมันต่างกันยังไงกูยังไม่รู้เลยอีดอกแล้วมึงจะให้กูผสมเอา <laughs> กูกินยังไงอ่ะเอาเข้าปากไปเลยทั้งอัน ทั้งอันเลยเหรออืม อืม
หนึ่งชิ้นให้หมด
อีควายปากกู
เออ
อืม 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 อร่อยอ่ะ ว้าว แต่กูไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอันไหนอร่อยกว่ากันนะมึง ส่วนอันนี้ก็คือโยเกิร์ตปั่นของเขาเราสั่งเป็น ลูอัพต้าอัพซ่าอะไรวะ เออ เป็นลาซี่น้ำปั่น
อันนั้นแหละปึ้งมาอ๋อตรงนี้
อุ้ยอร่อย
ได้ได้
อร่อยเฉยเลย แบบ ได้กลิ่นดอกไม้ มึงเคยได้กลิ่น แบบว่าดอกไม้อินเดียไหม อยู่ในเนี้ย อีดอก แต่ดีอยู่นะ อืม จริงๆนะมึงมันเหมือนกิน ธูป เหมือนกินธูปเข้าไปอ่ะ
I got a bad feeling about this.
ส่วนอันนั้นเป็น mango lassi ก็จะเป็นรสมะม่วง มะม่วงอร่อยมาก
ดี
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 มะม่วงดีกว่า
ดี ขวดแดง
Okay.
กูอยากจะชิมแป้งนันเฉยๆอะมึง กูว่าอร่อยดีอะ แกงเกาหลีเราต้องเอาไก่มาด้วยปะ ง่ายแล้วเราก็ วางงี้ใช่ปะ มึงมึง มันเป็นบรรยากาศแบบว่า กินอาหารอินเดีย
เพน
ริมคลองแบบฝรั่งเศสแบบเวนิส ซึ่งมีแบบ เรือกอนโดล่าผ่าน
Okay.
แล้วก็มีเพลงบรรเลงแบบ อังกฤษ แล้วก็
หาความเข้ากันไม่
บรรยากาศแบบจีน
มีโฮมด้วย
ๆ มึง คือกูมาที่นี่ที่เดียวนี่คือสามารถไปได้ทุกประเทศอะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม
เธอออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตก็ได้หรือยัง ออกมาจากความทุกข์ใจได้หรือยัง
โอ้ขนม น่ากินมากเลย
คือ base ทั้งหมดเนี้ยหนึ่งสองโมทกามันจะเหมือนกันหมดครับ แค่ทำรูปทรงเวลาไปถวายให้ดูสวยงามหรืออะไรเงี้ยบางครั้ง
อ่า อ่า
ปกติ
สองชิ้นค่ะ
เอ้ย
แล้ว
คนละชิ้น
อันนี้ชิ้นหนึ่งเท่ากับนมเท่าไหร่นะครึ่งแก้วเหรอ
โน แก้วครึ่งครับ
แก้วครึ่ง
หนึ่งแก้วครึ่งครับคือถาดนี้นมประมาณสิบลิตรครับ
สุดยอดมาก ว้าว อันนี้มันก็ก็คือ
นม คือเนี่ยอย่างนี้อ่ะคือนมสิบลิตรใช่ไหมฮะเราก็กวนไปเรื่อยๆสักสี่สิบนาทีไอ้สิบลิตรเนี่ยมันจะหดก็คือตัวนี้ครับ
อ
แล้วก็ใส่น้ำตาลืแค่นั้นเองครับ
ม อ๋อ ไป อืม อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ อร่อย มึงอร่อยมาก อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม
โหยหาความรักความเมตตา
คือตัวนี้จะเป็นนมล้วน
เป็นละยี่สิบบาทใช่ไหม อร่อยมาก มีอัลมอนด์อยู่ข้างบนด้วย
คุ้ม คุ้มมากยี่สิบบาท นม
คือหอมนมมาก
แก้วครึ่ง อร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก นะ อันนี้เรียกว่า ว่า รัสมาน
ควาย
มันคือนมชีส นี่ หอมอีกแล้ว ไม่ค่อยชอบอ่ะ อร่อยดีแต่มันไม่ค่อยชอบมัน มันหวานน้อยกว่ามันมันน้อยกว่า
Okay.
รู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่า ไม่รู้อ่ะ แต่นี่สดชื่นดีอ่ะ หอมดี อ่านะคะวันนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวแบบอิ่มๆจุกๆแบบงงๆ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็กลับบ้านไปนอนกันดีกว่ามึง ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะบาย อยากซื้อมากินคนเดียวสักหนึ่งถาดอะมึง
เบาหวานนี่ดอก